สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับ คลิปนี้ผมมารีวิวนักเตะคนนี้ครับ MARQUINHOS ฮะ ตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ ครับ Overall เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะฮะ ยืนตำแหน่ง ซี บี ก็ได้ เก้าสิบเจ็ด เช่นกันนะ โอ้โห เกมรับเนี่ยพี่แกทำได้ดีมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นกองกลางตัวรับหรือว่าเล่นเซนเตอร์แบ็กก็ได้นะฮะ นี่ฮะ มาด้วยค่าพลังตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม อายุ ยี่สิบหก ปี ถนัดเท้าขวา level up จนตันเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสาม นะฮะ มาดูค่าพลังกันบ้างครับ Awareness อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะฮะ ball control แปดสิบเจ็ด dribbling แปดสิบห้า ครองบอลด้วยความเร็วต่ำ แปดสิบหก จ่ายบอลสั้น เก้าสิบ บอลยาว เก้าสิบเอ็ด จบสกอร์ หกสิบแปด ลูกโหม่ง เก้าสิบสี่ ครับ ลูกตั้งเตะ เจ็ดสิบเอ็ด ปั่นซ้าย เจ็ดสิบเก้า สปีด เก้าสิบสอง ฮะ สปีดต้น แปดสิบเจ็ด พลังในการยิง แปดสิบสาม jump เก้าสิบเก้า ครับ ความแข็งแกร่ง เก้าสิบสี่ balance เก้าสิบเอ็ด stamina อยู่ที่ แปดสิบเก้า นะฮะ การเล่นเกมรับอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ครับ ball winning เก้าสิบแปด แล้วก็ความดุดันอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะ โอ้โห เล่นรับได้ดีครับ แล้วรุกก็ทำได้ด้วยนะฮะ เป็นนักเตะที่ถนัดทั้งสองเท้าครับ แล้วก็ฟอร์มอยู่ที่ หก มาดูสกิลที่ให้กันมาบ้างครับ มี heading rising shot one touch pass ยังมีสกิลช่วยในการจ่ายบอลครับ interception เขี่ยลูกยากๆ สกิลการเป็นกัปตันทีมครับ แล้วก็ fighting spirit สกิลที่ผมเสริมให้เนี่ยเป็นสกิล one touch pass นะฮะ เพิ่มเข้ามาให้นักเตะคนนี้จะได้จ่ายบอลเก่งขึ้นครับ มาด้วยสไตล์การเล่นแบบ Uncle Man นะฮะ จะรุกเดือดรับดุแค่ไหนครับ MARQUINHOS เป็นยังไงครับ เรามาลองรับชมกันในคลิปนี้ครับ ดูครับจังหวะแรก MARQUINHOS เกี่ยวไหมไปแล้วสไลด์แม่งเลยฮะ โอ้โห ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ จะไปใช่ไหมสไลด์ดักเลยครับ คาวานี่โดนเข้าไปขาหักครับลูกนี้ เกมนี้ผมจับ MARQUINHOS ยืนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะฮะ โอ้โห รับดีรับเดือดเช่นกันครับ โอ้โห รับดุรับดุฮะ ดูจังหวะเกี่ยวไม่ให้ไปครับ ไม่ให้ไปจะไปไหนสไลด์เลยนี่ฮะ เรียบร้อยครับ คาวานี่ล้มไปครับ ดูอีกจังหวะหนึ่งครับ มีสกิลช่วยในการจ่ายบอลครับนี่ฮะ โอ้โห จ่ายทะลุมาอย่างสวยครับ แล้วบรูโน่ ฟอร์นันเดสยิงเข้าไปครับลูกนี้ โอ้โห จ่ายบอลทะลุช่องมาอย่างสวยครับ แล้วตบกลับเข้าตรงกลางให้บรูโน่ครับอย่างสวยลูกนี้ โอ้โห ทิ่มมาอย่างสวยครับ ต้องชมกองหน้าด้วยฮะ วิ่งทะลุไปอย่างสวยแล้วตบกลับเข้ามาตรงกลางให้บรูโน่ยิงเข้าไปครับ โอ้โห ลูกนี้อย่างเนียนครับดูครับตบกลับเข้ามาแล้วบูโน่ใส่เข้าไปเต็มๆครับแหมลูกเปิดจากมาคินยอสครับนี่ฮะลูกนี้ลูกกลางอากาศมาคินยอสก็ทำได้ดีครับดักสปาต้าครับกองหน้ารูปร่างสูงใหญ่ครับก็ยังดักไว้ได้ครับ นี่ฮะดูครับจังหวะโยนมาครับเอาอีกแล้วมาคินยอสก็แย่งมงได้ครับนี่ฮะลูกกลางอากาศถึงรูปร่างจะสูงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบสามครับแต่ว่ามีพลังกระโดดที่ดีครับแล้วก็เกมรับนี่พี่แกดุมากๆครับ ball winning ก็เก่งมากๆด้วยฮะเอาฮะดูครับนี่ฮะมาคินยอสได้บอลครับเลียงนี่ฮะครองบอลได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะฮะแล้วยิงโอ้โห เดือดครับเดือดครับมาคินยอสนี่ฮะจะไปไหนครับทิ่มล้มไปเลยฮะ โอ้โหหลายๆจังหวะครับพี่แกตัดบอลได้แม่นมากๆครับ ดูฮะจังหวะวิ่งเข้ามาแล้วแย่งเฉยเลยฮะวิ่งเข้ามาแย่งบอลไปหน้าตาเฉยครับมาคินยอสนี่ฮะแย่งแล้วจ่ายให้เพื่อนมีโอกาสทำจังหวะให้เพื่อนยิงหลายๆรอบครับดูครับจังหวะนี้จะทะลุมาโอ้โหแฮร์รี่เคนโดนปาดหน้าโดยมาคินยอส บางทีผมก็จับมาคินยอสมายืนตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ นะฮะกองกลางตัวรับโอ้โหพี่แกก็รับได้ดีมากๆครับมาด้วยสไตล์การเล่นแบบ Anchor Man ครับเป็นกองกลางที่จะยืนปักหลักอยู่ตรงกลางนะถือว่าไม่ค่อยขึ้นเยอะนะมาคินยอสจะเห็นว่ามาคินยอสของผมเนี่ยไม่ค่อยขึ้นไปยิงสักเท่าไหร่ฮะนอกจากบังคับให้ขึ้นไปยิงจริงๆนะถึงจะขึ้นไปครับโอ้โหถ้าไม่บังคับพี่แกเนี่ยพี่แกจะยืนอยู่ ปักหลักช่วยกองหลังอย่างดีครับมาคินยอสใครชอบเกมรับแน่นๆเนี่ยเอา ดี เอ็ม เอฟ เป็นมาคินยอสไปยืนก็ได้ครับเป็นมีมาคินยอสมี อ่ากองเต้เนี่ยโอ้โหยืนรับแน่นๆเลยฮะสองคนอีกคนหนึ่งครับเป็นคาวาแมงก้าก็ได้ครับโอ้โหสามคนถ้ามายืนด้วยกันนี่แจ่มมากๆครับคาวาแมงก้าตันร้อยแหมใครมีเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเด็กคนนั้นก็เก่งมากเช่นกันครับนี่ครับมาคินยอสมาให้เปิดเป็น fan choice ล่าสุดครับบอกได้เลยว่าตัวนี้เก่งที่สุดของมาคินยอสนะฮะตันเก้าสิบเจ็ด ดูฮะครองบอลเนี่ยพี่แกก็ทำได้ดีครับแล้วยิงเองครับโอ้โหลูกนี้ยิงฟุกเข้าไปเลยฮะโอ้โหชนเสาก่อนแล้วถึงจะเข้าครับดูครับครองบอลหนีวนรอบหนึ่งแล้วยิงด้วยขวาเข้าไปครับ ลูกนี้พี่แกหมุนมาไม่เจอใครลองยิงเองเข้าไปกล้วยทอดสองถุงครับโอ้สุดยอดมากครับจังหวะนี้โอ้โหใช้ได้ครับแล้วลูกนี้ยกให้เอ็มบัปเป้ยังสวยครับจังหวะยกของพี่แกเนี่ยถึงจะไม่มี skill อะไรช่วยในการจ่ายมากมายครับแต่ว่ามาคินยอสก็ยกได้ค่อนข้างดีนะจังหวะยกสั้นๆแบบนี้ทำได้ค่อนข้างดีครับ แทงบอลพี่แกก็ทำได้ดีครับแต่ว่าถ้าไปเทียบกับไอตัวเปิดบอลดีๆเนี่ยก็มาคินยอสก็ยังเป็นรองอยู่นะฮะแต่เรื่อง การเปลี่ยนจากเกมรุกเป็นเกมรับก็พอทำได้ครับแล้วก็การเล่นเกมรับของพี่แกเนี่ยผมบอกได้เลยว่าโหดมากๆนะโอ้โหยืนกับกองเต้เนี่ยอย่างกับกำแพงนะฮะเข้าบอลเนี่ยเข้าบอลได้หนักหน่วงแล้วก็แม่นยำด้วยนะไม่ค่อยจะฟาวนะมาคินยอสยกเว้นแบบผมตั้งใจวิ่งเอาไปสไลด์อะไรเงี้ยถึงจะฟาวนะปกติพี่แกเขาเข้าบอล แทบจะแบบว่าไม่ฟาวเลยนะฮะเข้าบอลได้แม่นยำมากๆครับ ball winning ก็ดีครับแล้วก็ความดุดันในการแย่งบอลก็ดีครับเกมรับ ก็ทำได้ค่อนข้างดีมากๆครับ ความแข็งแกร่งก็มีครับ แต่ว่าช่วงท้ายเกมเนี่ยอาอาจจะ มี stamina ที่น้อยไปนิดหนึ่งครับ ช่วงท้ายเกมมาคินยอสอาจจะหมดแรงนะฮะ ถ้ายืนตำแหน่งกองกลางตัวรับ แต่ถ้าเอาไปยืนตำแหน่งอย่างเซนเตอร์แบ็กเนี่ย โอ้โห มาคินยอสก็ไม่หมดง่ายๆนะฮะ stamina อยู่ที่ แปดสิบเก้า ก็ถือว่าวิ่งได้ทั้งเกมครับ ก็ ผมใช้เยอะไง แต่เพื่อนๆถ้าเกิดเอาไปเล่นถ้าไม่ได้ใช้เยอะอะไรก็ไม่ไม่ค่อยหมดละฮะ ผมพยายามรีวิวไง มันก็เลย stamina ก็เลยโดนใช้ไปเยอะนิดหนึ่งครับ แต่ถ้าในเกมปกติก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้พี่แกเยอะครับ ใช้ในการตัดบอลแม่นๆอย่างเดียวครับ มาคินยอส จะเห็นว่าผมพยายามใช้มาคินยอสบุกแล้วก็พยายามกระหน่ำยิงนะ แต่พี่แกก็ยิงไม่เข้าครับ มีจังหวะเดียวที่ผมใช้แล้วยิงเข้านะ โอ้โห หลายๆจังหวะพี่แกก็ยิงไม่เข้าครับ แหมยิงไปโดนเซฟไปโดนอะไรมั่งครับ โอ้โห ถือว่ายิงค่อนข้างยากครับ มาคินยอสไม่ใช่ผู้เล่นในแนวรุกนะฮะ เป็น สายรับเดือดๆครับ ใครชอบผู้เล่นสายรับเดือดๆเนี่ยก็ต้องมาคินยอสเลยฮะ เก่งมากๆครับ ต่อมาฮะมาดูด้านรูปร่างและค่าพลังครับ รูปร่างเนี่ยสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ครับ ก็ถือว่าไม่ได้สูงใหญ่อะไรมากมายครับ แต่ว่ามีพลังในการเล่นเกมรับเยอะมากๆครับ มงดีครับ แล้วก็พลังในการกระโดดเนี่ยตัน เก้าสิบเก้า เลยนะฮะ การเล่นเกมรับก็โหดมากๆครับ ตัน เก้าสิบเก้า อีกเช่นกันครับ ความแข็งแกร่งก็ดีครับ แต่ว่าการเล่นเกมรุกของพี่แกเนี่ย เป็นผู้เล่นที่ไม่ได้เล่นเกมรุกอะไรเก่งมากมายครับ แล้วก็การโยนบอลเนี่ยพอทำได้นะ ทำได้แต่ บอกว่าทำได้ก็จริงครับ แต่ไม่ค่อยเก่งมากนะฮะ พอทำได้พอทำได้ครับ แต่เน้นหนักไปที่เกมรับครับ เกมรับเนี่ยค่าพลังโดดเด่นทั้งหมดเลยครับ เกมรับ ball winning ความดุดันแล้วก็ stamina ก็ใช้ได้ด้วยเช่นกันครับ ก็ถือว่าเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งครับที่เกมรับครบเครื่องครับ มงดีครับ แล้วก็พลังในการกระโดดนี่ดีมากๆครับ การลูกโยน การลูกแบบว่าอีกฝั่งหนึ่งแบบว่าโยนแทงทะลุช่องพี่แกก็มีความเร็วครับ ความเร็วพี่แกก็ค่อนข้างดีนะ ไม่ใช่ว่าเป็น ดี เอ็ม เอฟ แล้ว ความเร็วน้อยนะฮะ ความเร็วค่อนข้างดีเลยฮะ แต่บางคนก็ชอบจับไปยืนเซนเตอร์แบ็กครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยขอใช้เป็น กองกลางตัวรับแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเซนเตอร์แบ็กผมก็มีตัวที่โหดๆมากๆอยู่แล้วครับ เป็น กองกลางตัวรับ ผมไม่ค่อยมีตัวโหดมากสักเท่าไหร่ครับ ก็เอาคนนี้มายืนได้ครับ ถือว่า ครบเครื่องครับ เก่งมากๆเลยนะฮะ เข้ามือสุดๆครับ ใครชอบเล่นเนี่ยก็ เป็นสายเข้าบอลแม่นเข้าบอลหนัก แล้วก็ ดูฮะ ดูจังหวะเข้าเนี่ยดุดันด้วยนะฮะ เล่นเกมรับได้ดีมากๆครับ มาคินยอส นี่ฮะ ก็เป็นทั้งหมดครับ แล้วก็ต่อมาครับ มาดูด้าน skill ครับ skill ที่ให้มาเนี่ยก็มี skill อย่าง man marking ก็ติดมาให้นะ โอ้โห การเคลียร์ลูกยากๆ skill การเป็นกัปตันทีมครับ fighting spirit อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ skill ช่วยในการจ่ายบอลก็ยังติดมาให้ครับ skill ที่ผมเสริมให้ก็เป็นอย่าง one touch pass นะครับ อันนี้ก็เป็น skill ช่วยในการจ่ายครับ แล้วก็ติด skill ยิงมาให้ด้วยนะ เป็น rising shot แหมติดมาให้แต่ว่าไม่ค่อยจะได้ยิงเลย <laughs> มาคินยอสนะ ผมลองยิงแล้วมันไม่ค่อยเข้านะ ก็เลยไม่ค่อยเอาไปใช้ยิงสักเท่าไหร่อ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีประมาณนี้ครับมาคินยอส และถ้าหากเพื่อนๆชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ